นี่นะคะเพื่อนๆร้านลัคนาผลไม้นะคะ มาได้เลยตลาดสี่มุมเมืองนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อน ลูกใหญ่ๆใหญ่ๆเลยนะคะ แก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรสวยๆเลย หวานหวานหวานเลยใช่ไหมคะเนี่ยหวานหวานเลย
หวานหวาน
ประมาณสองลูกโลค่ะ
หวานทุกอันครับ
ค่ะ หวานทุกลูก
ไอ้แป้นก็มีนะ แป้นหวานหวานอร่อย
<laughs>
หรือว่าชอบแก้วมังกร
ก็ ซื้อทานให้ทันเถอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> เนี่ยลูกใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย
สลับกัน
เก้าสิบบาทค่ะ
ค่ะ อ้าว จึ๊บ นี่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 ซื้อไปนะคะเนี่ย ขอพี่ คลิปหนึ่ง
ถือได้ไหมคะอุ้ยร่วงเห็นหนูหยิบให้เห็นหนูให้
ลูกใหญ่ไหมคะเนี่ยเพื่อนๆลูกใหญ่มากเลยนะคะ
อันไหนเอ่ยอันนี้นะคะโทษทีค่ะ
อันนี้เขาไม่ไม่แพงนะคะโลละสิบแปดบาทเองเห็นไหมคะเห็นราคาไหมคะ
ราคาลงตอนนี้
สิบแปดบาทเองใช่ใช่นู่นข้างบนจะยี่สิบนะคะเพื่อนแต่หวานหวานมากเลย โอเคอันนี้คือแก้วมังกรนะคะตลาดไทยค่ะตลาดไทยลูกใหญ่ใหญ่
ผลไม้มี